ช่วงนี้อาจจะได้เห็นภาพของการระดมความช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ ที่เชียงใหม่มีการนำผักมาจำหน่ายในราคาถูก และกลุ่มชาติพันธุ์บนพื้นที่สูงก็ยังนำผักมาช่วยเหลือคนในเมืองด้วยนะครับ ติดตามจากคุณโกวิทบุญธรรมรายงานสดมาจากจังหวัดเชียงใหม่ครับเชิญครับ
ครับนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่ชาวอำเภออมก๋อยจังหวัดเชียงใหม่นำผลผลิตทางการเกษตรนะครับมาแจกจ่ายให้กับคนเมืองซึ่งบรรยากาศด้านหลังของผมนะครับคิวตอนนี้เกือบจะถึง สองพัน คิวแล้วนะครับ ส่วนที่ในตัวเมืองเชียงใหม่เองนะครับคนเชียงใหม่ก็พยายามที่จะช่วยเหลือตัวเองเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะนำผักจากสวนผักคนเมืองนำมาแจกจ่ายและนำมาขายในราคาที่ถูกครับ แผงผักเล็กๆในชุมชนกำแพงงามในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่คือผลผลิตที่ได้มาจากสวนผักคนเมืองที่ภาคประชาชนได้ขออนุญาตใช้พื้นที่เพื่อปลูกบนพื้นที่กว่าสามไร่ที่เคยเป็นจุดทิ้งขยะของเมือง ผักที่นำมาขายวันนี้นะครับมีผักบุ้งผักกาดพริกตะไคร้นำมาขายในราคาถูกเพื่อช่วยเหลือคนจนในเมืองที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า
อย่างผักบุ้งกำหนึ่งกำเท่าไหร่อะครับ
สิบบาท
ถ้าไปซื้อข้างนอกนี่ได้ไหมห้าสิบบาทกำหนึ่ง
ไม่ได้
ประมาณเท่าไหร่ที่เรา
ประมาณยี่สิบเท่าหนึ่ง
ถูกกว่าครึ่งหนึ่งเลย
ครึ่งหนึ่ง
ถือว่าช่วยช่วยคนจน
ช่วยเขา อ่าช่วยคนจน
แล้วก็ช่วยคนถูกด้วย
ไม่เพียงแต่ผักที่ขายในราคาถูกนะครับวันนี้ยังมีพี่น้องชาติพันธุ์กะเหรี่ยงบนพื้นที่สูงในอำเภออมก๋อยอำเภอที่ได้ขึ้นชื่อว่าอยู่ห่างไกลและทุรกันดารที่สุดของจังหวัดเชียงใหม่นะครับวันนี้นำผักกว่า ห้าสิบ ตันมาแจกจ่ายช่วยเหลือคนเมืองในจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ช่วงระบาดเรื่องโควิดโควิด สิบเก้า นะครับ ก็พืชผลทางเกษตรก็ตกต่ำด้วย ทีนี้ผมมีแนวคิดปรึกษาครับ ลูกศิษย์ลูกหาชาวบ้านนะครับอำเภออมก๋อย แล้วก็ รวบรวมพืชผลทางการเกษตร จะมีพริก ฟักทองนะครับกับมะเขือเทศ
ส่วนจำนวนผู้ติดเชื้อรายใหม่เมื่อวานนี้จังหวัดเชียงใหม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นจำนวน แปด คนทำให้ยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สี่พันสามสิบสาม คนรักษาหายไปแล้ว สามพันหกร้อยสิบเก้า คนและเมื่อวานนี้นะครับมีผู้เสียชีวิตอีก สอง คน สำหรับการตรวจเมื่อวานนี้จำนวน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด คนนะครับไม่พบคลัสเตอร์ใหม่เกิดขึ้นแต่ก็ยังพบผู้ติดเชื้อเพิ่มใน สอง คลัสเตอร์ก่อนหน้านี้คือคลัสเตอร์ด้านการขนส่งพบผู้ติดเชื้อเพิ่มอีก สอง คนนะครับทำให้คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ได้ออกประกาศฉบับที่ สิบเอ็ด กำหนดขอความร่วมมือให้กลุ่มพนักงานขับรถสาธารณะพนักงานขนส่งสินค้านะครับหากเดินทางมาจากพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดให้ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ทุก เจ็ด วันนะครับโดยสามารถตรวจได้ฟรีตามสถานที่จังหวัดกำหนดไว้นะครับ ส่วนภาพบรรยากาศสดขณะนี้นะครับจะเห็นได้ว่าชาวเชียงใหม่ยังคงเดินทางมารับสิ่งของที่ชาวชาติพันธุ์บนพื้นที่สูงนำมาแจกในวันนี้นะครับซึ่งก็มีเป็นจำนวนมากส่วนการคัดกรองต่างๆรวมถึงมาตรการเฝ้าระวังนะครับก็มีการเฝ้าระวังอย่างเข้มงวดเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นอกจากวันนี้ที่มีการแจกจ่ายนะครับในสัปดาห์หน้าก็จะมีจุดแจกจ่ายลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีกที่จังหวัดเชียงใหม่โดยจะมีจุดที่จะช่วยเหลือประชาชนในช่วงที่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงนี้ครับนี่คือบรรยากาศที่จังหวัดเชียงใหม่ในช่วงนี้ครับ
ครับขอบคุณคุณโกวิทนะครับ
ขอบคุณค่ะ